สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับก็มาดูกันว่าราคาเคลื่อนที่ตั้งแต่หลังสมาคมเปิดนี้แล้วเนี่ยคืนนี้จะขึ้นต่อได้ไหมหรือว่าแถวเนี้ยที่ราคาพักลงมาเนี่ยจะมีโอกาสหลุดลงไปต่อมาดูปัจจัยพื้นฐานกันก่อนนิดนึงนะครับ คืนนี้วันพุธนะครับก็จะมี ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเท่าไหร่นะครับจะมีประกาศจาก Big Book มากกว่าในช่วงตีหนึ่ง ก็ต้องรอดูว่าเขาจะประกาศออกมาแบบไหนนะครับอันนี้ก็ถึงจะมีผลนะครับ แล้วก็มีแถลงจาก FOMC นะครับผมคืนนี้นะครับ กองทุน SPDR นะครับเมื่อคืนทำการซื้อเข้านะครับ 2.62 ตันนะครับคงทองที่ระดับปรับขึ้นมานะครับ 1,045.83 ตันครับ ก็ เพิ่งจะวันนี้วันที่2ใช่ไหม เขาซื้อเข้ามา 2.62 ตันก็ถือว่าบวกสำหรับเดือนนี้ครับ ก็บวกตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าซัมนะรวมตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาเนี่ยกองทุน SPDR นะครับหรือกองทุน ETF กองนี้เนี่ย Spider Go เนี่ยมีการขายออก 124.91 ตันครับ คราวนี้ก็มาดู เมื่อคืนการประกาศตัวเลข ของภาคการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นตอน 20:45 นะครับ ตัว Final Manufacturing PMI นะครับตัวนี้ก็ออกมาเป็นลบต่อทองนะครับตอน 3 ทุ่มก็ประกาศจาก ISM เป็นภาคการผลิต เช่นเดียวกันนะครับก็ออกมาเป็นลบต่อทองนะครับ ในส่วนของการก่อสร้าง Construction เนี่ยตัวนี้เนี่ย จากเดิม 1.0% นะครับคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงที่ 0.5% แต่ว่าออกมาลดลงถึงระดับ 0.2% ก็อันนี้ก็บวกทองเมื่อคืนก็เลยเห็นว่าราคามันเหวี่ยงค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ หล่นลงมาระดับ 1,892 แล้วก็ซัดกลับขึ้นใหม่ๆค้างอยู่บริเวณ 1,903 เหรียญนะพี่คิดดูแรงจริงนะเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัว ISM นะครับจาก ISM นะครับ Manufacturing Price นะครับ ก็ออกมาบวกต่อทอง ข่าวใหม่ส่วนใหญ่ในเมื่อคืนที่เช็คเนี่ยไม่มีนะจะมีในเรื่องของตัวเลขมากกว่า จะมาดูตัวแปรอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยดูเนี่ยตลาดหุ้นเมื่อคืนไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เห็นไหม ดาวโจนส์บวก 0.13% S&P 500 ติดลบ 0.05 เนี่ยมันน้อยมาก NASDAQ เนี่ย 0.09 หมายความว่ายังไงรู้ไหมครับหมายความว่าตลาดรออะไรบางอย่าง วันศุกร์นี้มีนอนฟาร์มนะครับบอกก่อน ก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพันธบัตร นะครับ ตัวพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นอายุ10 ปีนะครับ แท่งล่าสุดคือเขียวแสดงว่ามีแรงซื้อเข้ามาบวกทองนะครับ แต่ว่าสวนทางกันกับ indicator ที่ปรับตัวลง อย่างเงี้ยมีนัยยะนะ indicator ลงแท่งเทียนขึ้น ก็ต้องดูว่าปรับตัวลงมาเนี่ยหลุดไหม ผมไม่อยากพูดถึง divergence convergence เท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่ายังปรับตัวขึ้นแบบนี้จะส่งผลบวกต่อทองครับ เพราะว่าพันธบัตรถือเป็น safe haven ตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยเขาปรับตัวขึ้นก็บวกทอง แบบนี้นะครับ วัดฟิโบนัชชีให้ดูเลย ครั้งที่แล้วเนี่ยชนต้านเห็นไหมครับ 112.8% ชนเนี่ยก็ไปวัดกะเกณฑ์อย่างนี้ไม่ได้นะ คือเขาชนด้วยเงื่อนไขสมการตัวเลข เขาไม่ผ่านเขาก็พัก แต่พักเขาไม่หลุดเห็นไหมครับพอไม่หลุดเขาก็ปรับตัวขึ้นอีก ปรับตัวขึ้นก็บวกทอง แต่มันไม่ใช่มีแค่ตัวนี้นะครับ ในภาพนี้คือ Treasury Yield หรือผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นอายุ 10 ปีนะครับ เนี่ยแท่งแดงเนี่ยปรับตัวลงนะ ปรับตัวลงเนี่ยทองชอบนะครับ ถ้าผลตอบแทนเนี่ยปรับตัวลงแบบนี้เนี่ยเราก็วัดด้วยเงื่อนไขฟิโบนัชชีนะ100 ข้างบน0ข้างล่าง test ข้างบนเนี่ย 88.6% ไม่ผ่านก็พัก พักหลุด 78.6 test 70.7% สะบัดกลับขึ้นมา ก็ตรงนี้มันต้านไงเนี่ยในเมื่อไม่หลุดใช่ไหมก็ขึ้นฝ่าได้ไหม 78.6 ที่ 1.63 นะครับ ไม่ผ่านนะปรับตัวลงมาเนี่ยแท่งแดงเนี่ยล่าสุดแบบนี้บวกต่อทองนะครับ แต่ indicator เขาปรับตัวขึ้นนะ ก็ต้องดูกันยาวๆครับ เพราะว่าถ้าดูแล้วภาพรวมก็ยัง sideway จากด้านข้างนะแบบนี้ sideway ก็คือไม่บอกว่าฉันจะขึ้นหรือฉันจะลงพูดง่ายๆนะครับ มีผลนะครับ Dollar Index เป็นแบบนี้ 100 ไป 0 ปรับลงมาไม่หลุดเป็นแฟลตชุดนี้เป็นแฟลตก็แสดงว่าโอกาสปรับขึ้นก็มีแต่ว่าจะไม่ค่อยหวือหวานะครับ แท่งสีเขียวที่เราเห็นคือปรับตัวขึ้นดอลลาร์แข็งค่าดอลลาร์แข็งค่าส่งผลลบต่อทองครับ แบบนี้เขาไม่หลุดอ่ะไม่หลุดก็ปรับตัวขึ้น ก็ต้องดูว่าเนี่ย indicator ก็ปรับตัวออกด้านข้างแบบนี้ก็ไม่บอกว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ 90.10 ตรงบริเวณฟิโบนัชชี 88.6% นะครับ ถ้าปรับตัวขึ้นก็ลบทองครับ แต่ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแล้วพักตัวลงมาบวกทันทีนะครับ Dollar Index เป็นแบบนี้ แต่บาทบ้านเราดันแข็งด้วย เนี่ยพี่ดูดิ ดอลแข็งใช่ไหมตัวเนี้ย แต่บาทก็ด้วย บาทหลุดแนวรับ 31.15 นะครับ ตอนนี้ 31.14 นะครับ ทรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม ถ้าบาทแข็งเนี่ย indicator เขาปรับตัวลงใช่ไหมอย่างเงี้ยจะส่งผลลบนะครับ ต่อราคาทองคำแท่งไปด้วยเพราะบาทแข็งค่า ให้แนวรับถัดไปจาก 31.15 ก็ 31.02 นะครับ เป็นแนวรับเดิม ก่อนปรับตัวขึ้น ถ้าเกิดเขายืนเหนือ 31.15 ได้โอกาสบาทอ่อนก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เพราะนี่มันต่ำเขาหล่นลงมาเร็วแบบนี้นี่มันใกล้รับแล้วเนี่ย ถ้าเกิดปรับตัวขึ้นมาก็ มีแนวต้าน 31.35 ครับ ก็จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งด้วย คราวนี้มาดูกันที่ทองคำแท่งโดย เนื้อ ตัวเขาเลยนะครับ ทองคำแท่ง 965 ตอนนี้ทรงตัวที่ 27,990 อ้าวหลุด 28,000 จุดนี้ นะครับ แนวต้าน 28,110 นะครับ วันนี้ให้ไว้ตรงระดับฟิโบนัชชี 61.8% ตรงนี้นะครับ แท่งแดง 3 แท่งติดเลย indicator ปรับตัวลงตีเส้น trend line ลากขึ้นไปสัมผัสกันเห็นไหม ถ้าหลุดลงมาชนเส้นแล้วไม่หลุด โอกาสเด้งขึ้นมีนะครับ ต้องเรียนก่อนมีนะพี่ แต่ถ้าเกิดหลุดแล้วน้องกอฟอ๋อหลุดงั้น ก็ลงต่อเลยครับ เอาว่าด้วยแนวต้านก่อน 28,110 สำหรับทอง 965 ยืนขึ้นได้จะเป็นแนวต้านถัดไป 28,310 อ๋อต้องขออนุญาตพูดนิดนึง 310 เนี่ย เราคุยกันมาเสมอว่าพี่เห็น ชุดนี้ไหมตรงเนี้ย ในคลิปก่อนๆหน้าก็จะเรียนว่า วันที่เขาพักลงมาเนี่ยแท่งเดียวเนี่ยพี่วันนั้นน่ะทำจุดสูงสุดวันนั้น 28,350 ครับ ร้านทองอ่ะหลายที่ที่ถามก็วันนั้นอ่ะก็กดเครื่องคิดเลขให้นะวันนั้นอยู่ร้านอยู่เอารถไปล้างเลยไม่ได้นั่งเทรดอยู่ด้วย เลยจำได้ไง ว่า กดเครื่องคิดเลขแล้วมันได้สูงสุดเท่านี้แหละพี่ก็ไม่รู้นะแต่ก็กดแล้วมันได้เท่านี้เมื่อคืนได้310แล้วเริ่มพัก3แท่งแล้วนะแท่งแดงๆเนี่ย สูงสุดคือ310ถ้าขึ้นได้ก็ 28,490 นะครับจะหล่นลงเลยแบบนี้หรือปรับตัวขึ้นเดี๋ยวดู indicator ก็รู้นะครับวันนี้อาทิตย์นี้เดี๋ยวก็รู้เพราะอาทิตย์นี้มี non-farm ด้วยนะครับ แนวรับ นะครับ 27,750 สำหรับทองคำแท่ง 965 นะครับเป็นรับแรกเลยนะครับตรงนี้ครับ รับถัดไป 27,380 ระดับฟิโบนัชชี 50% ฉะนั้นเวลาหลุด 28,110 เนี่ยอย่าลืมนะขึ้นไป300นะเมื่อวานนะ ถ้าหลุดตรงนี้โอกาสถึงมีนะนี่คือเหมือนแบบเป็นเป้าที่เขาจะต้องลง แต่ลงหรือไม่ลงก็ได้ถ้า indicator ตัวนี้แค่ชนแล้วเด้งกลับนะครับ รับถัดไปคือ 27,000 ถ้วนหลุดไม่ได้ถ้าหลุด 27,000 นี่คือเตรียมเจอแนวโน้มลงเนี่ยตรงนี้น่าจะหลุดแล้ว นะครับสำหรับทอง 965 ในส่วนของกลุ่มร้านทองนะครับพี่ๆที่ลงทุนทองคำ94ตัวเปอร์เซ็นต์หรือ 49 นะครับให้ความสำคัญกับแนวต้านไว้ก่อนเลย 29,121 นะครับ ในเมื่อเขาหลุดมาแล้วเนี่ยเขาหลุดมาแล้ว ตรงนี้เป็นแนวต้านเลยนะ วันนั้นเนี่ยอยู่ที่ 29,329 บาท เนี่ยเมื่อคืนเช็คชื่อและทิ้งเลยเลขนี้นะครับ ต้านถัดไป 29,515 บาท ก็เนี่ยแข็งหมดเลยเนี่ยสองอันเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็หลุดแม้กระทั่งอันนี้ด้วยเนี่ยกลายเป็นต้านแข็งๆหมดเลยครับพี่สำหรับโฟนายเนี่ยแนวรับทองคำ94 ตัวอยู่ที่ 28,749 บาทครับ เส้นนี้ครับ เนี่ยจุดต่ำเนี่ยคือราคานี้แหละ และ 28,365 บาทครับ ระดับฟิโบนัชชีเลยครับ แนวรับนี้ครับ 50% คือราคานี้ และ 27,972 บาท โอ้ จริงๆอ่ะ เรียนตรงๆนะครับพี่ 49ไม่ควรหลุด 28,000 ถ้าหลุด 28,000 ไม่ดีละ แสดงว่า สัญญาณตัวนี้น่าจะหลุด indicator ตัวเนี้ย ก็มันขึ้นมันก็ใกล้ร้อยอ่ะ หลุดหรือไม่หลุด ตลาดเป็นคนเฉลยก๊อฟไม่รู้นะครับก๊อฟก็บอกเท่าที่ก๊อฟรู้ให้พี่ๆทราบนะครับ กลับมาในเรื่องของ GO เทรดในตลาด TFEX อ๋อเกือบลืม พรุ่งนี้ตลาด TFEX ปิดนะครับ แนวต้านเนี่ยโอ้เนี่ยพอดีเลยเนี่ย1,911 เนี่ยเมื่อวานก็พูดอยู่นะ ถ้าเปิดตลาดมามันขึ้นเนี่ยมันอาจจะกระโดดขึ้นมาได้เลยนะพี่ แต่มันคือต้านไงเนี่ย1,911 ถ้าต้านผ่านได้เนี่ย แรงซื้อมันจะแข็งๆเลยพี่ อาจจะถึง 1,932 นะครับนี่เนี่ยตรงนี้ 1,932 และ 1,941 คือระดับฟิโบนัชชี 88.6 ตรงนี้ แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ตอนนี้ไม่ผ่าน ตอนนี้ตลาดปิดอยู่นะครับ ตอนนี้2โมงแล้วนะพี่ นิดๆนะครับ แต่ว่าฟิวเจอร์ยังไม่เปิด แนวรับ 1,900 ซึ่งหลุดแล้ว ตอนนี้ 1,898 99 ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้แนวรับเหล่านี้แถวแถวโซนนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไป 1,888 ตรงนี้สำคัญมาก ระดับฟิโบนัชชี 70.7 นะครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไป 1,878 อีก 10 เหรียญเลยครับ indicator เริ่มปรับตัวลงด้วยนะครับ พี่ระวังหน่อย ถ้าถามก็ว่าตกลงมันขึ้นได้หรือเปล่าน้องก๊อฟก็ถ้ายืนเนี่ย ระดับฟิโบนัชชี 78.6 เขาวิ่งหา 88.6 เลยครับพี่ แต่ถ้าเขาผ่านไม่ได้ ถือว่าเป็นแนวต้านเช่นกันนะครับ ไปต่อ Gold Future Series M test ระดับ 112.8% นะครับ เบรก100เนี่ย ขึ้นมา test 28,370 เราคุยเรื่องนี้กันมาเสมอพี่ครับเขาชนหลายครั้งแล้วนะ 2-3 รอบแล้วนะ ฉะนั้นเมื่อวานถ้าขึ้นต้องเบรกต้องเบรกอย่างเดียว แต่เขาขึ้นไม่ได้ เขาก็แจกแท่งแดงมาเลยเนี่ยวันนี้ แนวต้าน 28,370 พี่ดูได้เลยก็ให้แนวต้านกว้างด้วย 28,860 นี่เลยนะ ถ้ายืนได้จะต้องมาพร้อม volume เพราะเนี่ยเขาขึ้นได้ไง แต่ว่าตอนเนี้ยนอกจากขึ้นไม่ได้ตัดลงอีกต่างหาก เอาก๊อปให้แนวต้านพูดให้จบก่อน 29,240 ครับ แต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้ล่ะน้องก๊อฟตอนนี้อยู่ 28,120 ใช่ไหมแนวรับอยู่ 28,080 ครับ ที่ให้ไว้เพราะชน อันเนี้ยก๊อฟสอนให้พี่ๆดูเลยนะ ไม่ได้ มาพูดเพื่อให้พี่ๆเชื่อก๊อฟนะ เนี่ยสอนให้ดูเนี่ยชน1เห็นไหม2 3 4 5โอเพียบ ชนตั้งแต่2ครั้งก็เชื่อแล้วนะนี่5ครั้งนะ แนวรับ 28,080 เป็นแนวรับที่แข็งหลุดไหม ถ้าหลุดก็ 27,940 ระดับฟิโบนัชชีเลยครับ จุดสูงนี้เลยครับพี่ หลุดก็ 27,710 นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ชนเนี่ยวันนั้นก็ test เนี่ยแล้วก็เด้งเลย ฉะนั้นแข็งหมด indicator เริ่มปรับตัวลง พูดช้าแต่ชัดเจนแน่นอนนะครับ Gold Spot ตอนนี้อยู่ที่ 1,898 วิ่งอยู่แถวนี้ ตั้งแต่เช้านะครับ2เหรียญ3เหรียญมีพัก ด้วยมีต่ำกว่านี้ แล้วก็สะบัดขึ้น แนวรับสำคัญสำหรับ Gold Spot ให้ไว้ที่ 1,898 ครับ รับถัดมา 1,876 เลยครับผมทำไมก็ถึงให้รับแบบเอาฟิโบนัชชีเลยพี่รู้ไหมเขาเริ่มปรับตัวลง แต่จะลงแล้วสะบัดขึ้นแบบนี้ หรือว่าจะลงแล้วหลุดลงมาต่อ ตลาดเป็นผู้เฉลยก็ตอบไม่ได้ ก็บอกได้แต่ว่าถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไปที่เท่าไหร่ เนี่ยยังหลุด 1,876 ก็รับถัดไป 1,851 จุดนี้ วันนั้นก็ test เนี่ยพี่เห็นไหม76 เนี่ย แล้วก็ขึ้นขึ้นทีเดียวเอาทั้งแท่งเลยเนี่ยพี่ดูเลย แนวต้าน 1,916 นั่นคือจุดสูงสุดของเมื่อคืนนะครับ เนี่ยต้านแรก ต้านถัดไป 1,927 และ 1,934 เหรียญ ตรงนี้ นี่ 1,934 โซนนี้ครับ นะครับ ก็โน้ตไว้นะครับพี่ จบแล้วจ้า มีเท่านี้ ไม่มี อะไรมากกว่านี้นะครับ ขอให้โชคดีเป็นของพี่ๆทุกคนสำหรับตลาด TFEX พรุ่งนี้ปิดก็ขออนุญาตแนะนำอย่า ค้างนะครับพี่ อะไรที่ล็อกได้ก็ล็อก ถ้าล็อกไม่ได้จะปิดก็ปิดเป็นรอบๆไปจะเหมาะกว่า ขอให้โชคดีเป็นของพี่ๆทุกท่าน และขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วย สวัสดีครับ